สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็พามาดูนี่ครับ เครื่องหยอด ขายน้ำนะฮะที่ไต้หวัน ยังใช้งานได้ครับมีไฟแวบๆอยู่ อันนี้อยู่ เลยไร่เลยนาเลยนะครับไอเนี่ย ตรงแถวพิพิธภัณฑ์ ผึ้งกับน้ำผึ้งนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะหยอดเหรียญนะครับ ราคามีตั้งแต่มีหลายแบบครับ10 20นะฮะ29เดี๋ยวเอาอะไรง่ายๆดีกว่านะ อะไรดีเนี่ย ชานม อันนี้อะไร Fly Nature ไม่รู้ครับเครื่องดื่มเกลือแร่หรือเปล่า แอปเปิลน้ำส้มเอาน้ำส้มมีป่ะไม่รู้เดี๋ยวหยอดไป10 เหรียญ เฮ้ย ทำไมมันทอนลงมาอ๋อไม่ใช่ครับ เครื่องทำงานละ ดูว่าไหนไฟแดงได้บ้างน้ำส้มครับกดน้ำส้ม มาไหม ไม่มา กดอันนี้ อันนี้ก็ได้ เอ๊ะ หรือว่าเงินไม่เข้า เอาใหม่ เอาใหม่ครับ อ๋อ สงสัยไอ้เนี่ยมันหมดแล้วนะฮะอันนี้เหลืออันนี้แล้วครับ มาแล้วครับ หล่นมาละ โอ้โหข้างในนี่สนิมเขอะเลยครับ เป็นบ้านนอกนะแต่ว่าไม่เป็นไรเขาห่อ มาอย่างดีแล้วก็ใน หลอดนี้ก็ห่อมีพลาสติกนะครับ เห็นดูมาเย็นเจี๊ยบเลยนะเห็นเป็นสนิมอยู่ข้างในอย่างนั้นนะตู้นี่แบบบ้านนอกจริงๆนะผมขี่จักรยานมา ไม่รู้อะไรครับรูป ปลาโลมา Fly Nature คืออะไรเนี่ย ประมาณน้ำเกลือแร่ รสชาติเค็มๆหวานๆบอกแคลอรี่ต่ำ เหมือนพวกน้ำเกลือแร่นะ ก็ราคา10ก็ประมาณใกล้เคียงกับบาทไทยนะครับประมาณ10 บาทก็เย็นอร่อยดีครับ พักเหนื่อยขี่จักรยานครับ ก็เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ